ไปไหน
ผู้ใดอย่าว่า
เรื่องต้องคุยกันเยอะ
I am the storm เลย is approaching ใช่แล้วโอ้ยแกมาแล้วแกมาเลยแกนั่งเก้าอี้มาแล้ว <laughs> เปิดเพลงจริงด้วย แต่ว่า dante อะถ้ามันคือ Devil May Cry จริง มันต้องมีหลายอาวุธ มันต้องมีหลายสาย
แรกๆไงมั้ง
ยุคแรกๆก็ต้องมีหลายอาวุธ ทุกภาค dante มันต้องมีหลายอาวุธ โคตรเท่ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย dante นี่มัน dante จริงๆ อย่างว่าบัก dante ดาบมันเปลี่ยนบ่อย มึงต้องดูจริงๆดาบมันเปลี่ยนบ่อยมาก อ่ะนี่เนี่ย
เอ๊ะอนิเมะในเมะมันบอกนะว่าทำไมดาบเป็นบ่อย
เฮ้ย เฮ้ยนี่
มันเฉลยให้นะ
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม มึงจำเล่มที่กูบอก
ไอ้ดาบซ้ายมือใช่ไหม
ไม่
ซ้ายมือกับขวามือใช่ไหม
ใช่มึงจำได้ไหมไอ้ดาบคู่ที่กูบอกอ่ะสองเล่มนี้เลยไอ้ยักษ์คู่อ่ะไอ้ที่มันแบบว่า
เออเออ เออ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 
โอ้ยเฮ้ยเริ่มน่าสนใจละ
รอดูรอดูรอดูอันนี้รอดูเลย
สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับผมสำหรับ ผมกลับมาอีกครั้งเนี่ยพร้อมกับreaction นะครับผมการ์ตูนเรื่องใหม่ก็คือ Devil May Cry นะครับผมปีศาจร่ำไห้ใน Netflix นะครับผมมันเป็นเกมที่ผมเคยเล่นมาตั้งแต่สมัย PS2 นะครับผมแต่ผมเล่นแค่ภาค 3 นะผมเคยเล่นภาค 3 DMC แล้วก็ Devil May Cry 5 นะครับผมเคยเล่นแค่ 3 ภาคนี้นะครับผมก็เลย ค่อนข้างอยากดูพอสมควรนะครับผมแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็เตรียมความผิดหวังเอาไว้เพราะว่าอนิเมะการ์ตูนที่ทำจากอนิเมะส่วนใหญ่มันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ผมเห็นคะแนนหรือว่า หลายเจ้ารีวิวสำนักนะครับผมหลายสำนักรีวิวนะครับผมมันก็ค่อนข้างออกไปในทางที่ดีนะครับผมเลยว่าจะมา reaction กัน แต่นี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะผมไม่ค่อยมั่นใจนะว่าคนดูในช่องผมชอบดู react Devilmaycry กันหรือเปล่านะครับผมพูดตรงๆว่าผมไม่แน่ใจว่า คนที่ดูช่องผมเนี่ยอายุ ประมาณไหนนะครับผมเล่นเกมประมาณไหนอันนี้พูดตรงว่า ไม่รู้เท่าไหร่นะครับผม เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยแหละครับว่าชอบหรือเปล่านะครับผมแต่ถึงชอบไม่ชอบยังไงผมคิดว่าผมอาจจะทำจนจบนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างนะครับผมสมมติถ้าผม react การ์ตูนหรือว่าเป็นหนังอะไรเงี้ยผมจะไม่ได้เปิดรายได้นะครับผมเผื่อใครไม่รู้นะแล้วก็ถ้าชอบนะครับผมก็บางทีสนุกเกินจนลืมกดไลค์ใช่ไหมผมเคยเป็นนะอย่าลืมลงไปกดไลค์กันก่อนด้วยนะแล้วก็ถ้าอยากคุยกับผมก็คอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผมคุยกันได้เยอะยิ่งสนุกสนานใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่าผมพูดมากเกินไปละ ไปดู I am the Storm กันเลยดีกว่าครับ มีภาคไทยใช่ไหม เฮ้ย dante จริงๆนะควรจะเป็นนัตติ่งภาคกูพูดเลยไม่รู้จะนัตติ่งหรือเปล่า นัตติ่งโคตรควรภาค
เออเป็นปันคือทรงมันได้อะทรงแกพากเดดพูลมาใส่
ต
dante นี่ใช่เลย
รงนัตติ่งเลยแต่ภาคหนึ่งกับภาคสองกูไม่รู้ Devil May Cry Devil May Cry มันดังสุดก็ภาคสามกูเคยเล่นภาคสามเด่นมันภาคสาม
อันนี้ไม่เคยดูเกมเลยไม่รู้ต้องให้ คนเล่นเกมมาบอกแล้วเนี่ย
พูดตรงๆกูก็ไม่ค่อยรู้มากหรอกแต่ว่าถ้าเป็นภาค3เวลาเห็นอาวุธหรือบอสอะกูจะพอจะรู้อยู่
อุ้ย
อุ้ยปืนยิงกระสุน
แมงดิ รอบิงเกอร์
<laughs> รอบิงเกอร์ตายหาแล้วเนี่ย
อุ้ยอาวุธเป็น
<laughs> รอบิงเกอร์ไอ้เหี้ยหรือว่ามันเป็นกูว่ามันน่าจะทำเป็นแบบแยกเดี่ยวของมันเลยมั้งไม่น่าจะอิง แบบเดินตามภาคไหนอะแต่แบบอยู่ในยุคของภาคไหนมากกว่ามั้งกูเดานะไม่รู้กัน
โอ้
โอ้
แม่รู้สึกเซ็งชะมัด
เนี่ยกระต่ายตัวนี้กูก็ไม่คุ้นนะในภาค 3 ก็ไม่มีจำไม่ผิดไม่มี
ไม่รู้มาก่อนเลยว่าการปล้นมันมี dress code ด้วย
มันจะเป็นไอ้ตัวตลกไว้ภาค3อ่ะ
อ๋อ
และผมก็ดันใส่ชุดตัวเก่งสำหรับวันอีสเตอร์มาซะ
แสดงว่าตัวนี้เป็น original anime ใช่ไหมเนี่ย
ได้
ไม่รู้มันอยู่ในภาค1หรือภาค2หรือเปล่าแต่ภาค 3อ่ะ
ไอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีเป็นตัวตลก
ก็น่าจะกระต่ายมั้ง
จะเป็นอะไรก็ช่าง
Furry ตัวนี้
ฆ่ามัน
โอ้ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอก
เชี่ยโคตรเท่ไอ้เชี่ยกระต่าย
ชาวอเมริกัน สายพันธุ์ของเพียง 2,500,000
อันนี้มัน นี่ชื่อดาบอะไรวะ
ทั้งที่มีบางสิ่งบางอย่าง
ชื่อดาบ dante ป่ะเนี่ย
ที่มีค่ามาก
ทรงไม่ใช่นะ
อยู่
แต่ดาบ dante มันเปลี่ยนหลายภาคคือแบบมันเป็นดาบเล่มเดียวนะ
มาก
แกรู้ราคาที่เราได้มาได้ยังไง
แต่ดีไซน์มันเปลี่ยนหลายภาคมาก
ก็ผมคือคนที่เสนอให้ไง
ทีมดีไซน์ตีกันเรื่องดาบ
เว้ย ลอบิงเกอร์
ดาบฟอสเอช
ดาบฟอสเซีย
ดาบของอัศวินปีศาจ
ไม่ใช่มั้งไม่ใช่ของ dante จะไม่ผิด
คิดว่ามันน่าตลกไหมที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้กลับเก็บอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของนรกเอาไว้
คิดว่านะ ไม่ได้ชื่อเนี่ยไม่ได้ชื่อฟอสเอดอะถ้าจะไม่ผิดอะ
อย่าง
เออ
ของ dante
ที่ว่าไปนรกที่พวกคุณเรียกกันมันคือหัวใจสำคัญในศาสนาของมนุษย์มาโดยตลอด
ควรนะ
จะสามารถระงับความป่าเถื่อนที่โหดร้ายที่สุดของตัวเองได้มีแต่ต้องหวาดกลัวและเกลียดชังโลกอื่นเท่านั้น
ดีนะภาพฝรั่งดิ เมื่อไหร่มึงจะยิงวะกูสังเกตมานานละ
โลกของ
เป็นกระต่ายที่พูดมากจริงนะ
เออ
จะเอาอะไรก็เอาไปตราบใดที่แกจ่ายให้แรมพาร์ดสำหรับงานครั้งนี้
วางใจได้เลยพวกคุณจะได้ในสิ่งที่ติดค้างไว้ทั้งหมด
พูดแล้ว นั่น โอ้ยคอกูขาดเลยไอ้เหี้ย ไม่ขาดก็ไม่แปลกหรอก ไม่ขาดนะที่แปลก เจ๊เนี่ยอีไอ้ยาฟูรี่แม่งโคตรเท่เลยโอ้ละ
ไอ้กูมักซาวแท็กมันที่ไหนเลย
มา ปั่นบนเดดพูลถ้าเป็น dante ก็ต้องเพลงเมทัลอยู่แล้ว
เออ
ถ้าจะเป็นภาคเนโรก็จะเป็น ไม่รู้สิมันชื่อว่าอะไรแนวอะไรไม่รู้ป๊อปป๊อปปะวะ
ตอนนี้พวกเรากำลัง ยืนอยู่บนธรณีประตูของยุคสมัยใหม่ด้วยกัน
electric pop ปะไม่รู้ แต่ถ้าเป็น dante ต้องเมทัลนะ
ยุคสมัยของปีศาจ
ไอ้เหี้ยคือยามึงแม่งใช้ลอบิงเกอร์อะไอ้เหี้ยยามึงลอบิงเกอร์มันจะกันหาอะไรได้วะ
และโลกนี้จะยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม มาก มากที่สุด
คุมธีมละ
แต่ก็ไม่ใช่โลกคุณ
เอ้า เป็นปีศาจเหรอ เอ้าโดนจับเป็นลอบิงเกอร์กูฮัตโทเนียอิโดมิงกุส อสูรเพ่นพ่านนี่เนี่ย
นี่ไม่ใช่อสูรนี่คือ Furry ใช่
นี่มัน Furry ไม่มีภาค3ไม่มีไอ้นี่จำได้เหมือนจะไม่มี
เท่เท่เท่จัดเลยว่ะเท่กระต่ายเฮียด้วย
แต่เท่
ขอ
เหมือนภาพเหมือนไอ้แวมไพร์อ่ะ
นี่ ขอโทษกันหน่อยสิ
แบบชื่ออะไรนะแวมไพร์เลยนะแคสเวเนีย
ขอโทษตัวเองเถอะคุณผู้หญิง
เอ้า ยัง อุ้ย กินเด็กเฮ้ยกูจริงๆแล้วถ้าเสียงไทยควรเป็นน้าติ่งนะถ้าไม่ใช่น้าติ่งนี่ก็คิดไม่ออกแล้วว่าใครจะเหมาะ
ทำไมลูกไม่ชอบ ถ้าแม่ไม่รู้จักลูกพ่อแม่คงคิดว่าลูก
ปันปันเท่ๆน้าติ่ง ต้องรอฟัง เฮ้ยน้าเท่ ดีนะไม่ใช่ไอ้ภาค DMC อ่ะภาคที่มันเกรียนผมตัวเองอ่ะอันนั้นนะมึงโดนด่าแน่ๆไอ้เหี้ยกูบอกเลย แต่ว่าเอาจริงเกมเพลย์มันนะเล่นอ่ะสนุกสนุก
ได้โปรด ฆ่าฉัน
เออคอมแบทมันเดือด
อย่าทำร้ายลูกสาวฉัน
อะไรนะ ลูกสาวเหรอ
เฮ้ย นี่
ดูสิ แก๊งสามชาติโผล่หัวออกมาแล้ว
โอ้ไม่ใช่เสียงน้าติ่ง
ไม่ใช่นั่นจริงว่ะ
เป็นเสียงไออยู่ในลูกน้องมิสเตอร์บีทอะจำชื่อมันบ่ได้ แล้ว ถ้าเป็นในเกมนี้มันยิงบนอากาศแบบไม่ให้ลงมาเลยนะเว้ยแต่ว่า combo อะ
<laughs>
เย็ด <laughs> ดาบแกยังไม่ได้ดาบเลยป่ะ
แจ็คพอต
นี่คำพูดติดปากแก บ่แรงปะนี้ ในเกมบ่แรงปะนี้โคตรเบา ใช้การเซลิงเกอร์ก็ยังบ่แรง เย็ด โคตรเท่เลยว่ะ
คือปกติมันก็เป็นแบบนี้แหละผมมักจะทำแบบนี้แล้วพูดอะไรเฟี้ยวๆแต่ตอนนี้หัวผมแบงค์ไปหมดไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนสาบานเลย โอเคแป๊บนึกออกแล้วแต่เป็นผมเพิ่งยิงเจ้านั่น บาย ให้ตายสิสเกเลทอร์ไม่เท่เหมือนยุค 80 เลย มันก็ยังไม่สุดหรอกคุณเกตนะ
โอ้จะได้นี่เป็นเสียงน้าติ่งเว้ย
คือ ฉัน
ก็แค่ปีศาจระดับล่างไม่น่ากังวลหรอก
หมดแล้ว อุ้ย เด็กมันเล่นลิ้นใส่กู หมอนี่ครับหน่อย
น่ารักจุง
น่ารักจุง
เอาเป็นว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าไปกันเถอะเอลลี่บ๊ายบายพี่ชายด้วยนะ
เฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วลูกมันตายหรือยังกูสงสัย ไอ้เหี้ยเอ้ยเด็กเหี้ย โอ๊ย
หยุดนะคุณจะทำอะไรอ่ะนั่นลูกฉันนะ
นั่นปีศาจ
ไม่มันไม่ใช่ก็
โอ้
เอ้า
ชิบหายแล้ว
โดนอะไรไม่เป็นไรแต่ว่าโดนกระเป๋าเตะหน้าคือแบบหันเลย ป้าแล้วผู้หญิงใครแบบ เห็นรถอย่างนั้นไปด้วย
dante เป็นอย่างงี้ dante มันชอบอย่างนี้จริงๆนะ
dante ชอบโดนผู้หญิงตีนะคนนี้
dante มันชอบแบบ มันเก่งนะเว้ยอันนี้ดาบมันอันนี้ดาบมัน อันนั้นดาบ I am the storm
ดาบเวอร์จิว
เฮ้ยอันนั้นดาบเนโรอันนั้นดาบเนโรดาบบิดรถดาบเนโร
ภาคนี้ Vergil จะโผล่วะ
ปกตินะ ถ้า Devil May Cry อ่ะจุดมึงรู้ไหมจบของ Devil May Cry จะเกิดอะไรขึ้นทุกภาค บักควย dante จะสู้กับ vergil ทุกภาค ไม่ว่าจะเป็นอะไรมันจะสู้กันทุกภาคเลย
เหรอ
ใช่ แต่ว่าเมะกูว่าถ้าจะทำซีซั่น2อาจจะโผล่มาแต่อาจ
ภาพแรกที่ปล่อยออกมาจากเหตุ
จะไม่เยอะมั้งไม่รู้จริงไม่รู้จริง จริง ๆ ก็อยากให้โผล่มานะแบบแม่งโคตรมีมตัวเหี้ยแล้วล่ะ นี่ไงบูลลี่กู
อัศวินปีศาจสปาดา
สปาร์ตา
เออ นั่นแหละพ่อ dante สปาดา
เออ Sword of Sparda
แค่ดาบครับ
สปาดาสปาดา มันเป็นมึงรู้อยู่ใช่ไหมมันบอกอยู่เนาะใช่ไหมอันนี้มันบอกอยู่ปะ
บอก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 
ที่มันมาปี้กับมนุษย์ สปาด้ามาปี้กับมนุษย์ แล้วก็จะลูกสองคน
กำลังจะเปิดออกใน
เป็นฝาแฝด
ฝาแฝด
อืม
เออ
ทุกสายพันธุ์ที่ต้องการจะ
แต่สปาด้าไปไหนวะมันบอกว่าตายแล้วมันจะไม่ผิดแต่ว่ากูรู้สึกว่าไม่รู้ดิยังอยู่วะ
หานักล่าสัตว์หวังว่าจะได้พบทุกคน
แต่เป็นแบบร่างเด็กทารกก็เปล่ารอให้มึงแบบโดนกระดูกพ่อกับเนื้อผู้รักแท้ก็เนื้อศัตรูผู้รักชาติเงี้ยลงไปรวมกัน
บ่รู้เหมือนกัน แต่พ่อมันปีศาจดี สปาด้าเป็นปีศาจที่ดี
โดนแพร่เชียร์
เออโดนแพร่เชื้อละ
เออ
ไม่ใช่ยังนี่จับพวกนักล่าปีศาจปะ
จับนักล่าปีศาจเออ นี่
ตัวเก่งตัวนี้
กูกำลังเข้าทรงอยู่
อุ้ย <laughs> ทันที เยส โอ้ฟันก็เอ้า อุ้ย เยส แกรีบพุ่งไป โอ้แกช่วยอยู่ คนดีคนดีคนดี แต่วิจูมันแล้วนั้นบอกวิจูมันเหนือบ่อยไอ้เหี้ย โอ้
กว่าจะเลิกเห่อกับน้องมึงเขาขึ้นอ่ะ
เขาเลย
พาพวกเขาออกไป เร็ว
เย็ดเค
นายจะรีบไปไหน
ผู้ใดอย่าว่า
เรื่องต้องคุยกันเยอะ
อย่าว่า I am the storm เลย is approaching ใช่แล้วโอ้ยแกมาแล้ว แกมาเลยแกนั่งเก้าอี้มาแล้ว เปิดเพลงจริงด้วย
อยู่นี่
มีเพลงก็ได้
เปิดเพลงจริงด้วย
มันเพลงตีมันเหรอวะ
เออ
เพลงตีมาตัวเพลง
บุรีอะไร
เอ้าอันนี้บอกใช่ vergil จริงเนี่ย ควายเอ้ยแม่งคุยพวกกระจอกไอ้เหี้ย โอ้แกเอาความทรงจำขึ้นมาเจ๊ ว่าอยู่มันคือบุถือยามาโตะมาไอ้เหี้ย
โอ้แกคือปีศาจทารกก่อน
เอามาหลอกพวกแฟนเกมนะ
เออ
มาหลอกพวกกูเนี่ย ลงมาเลย dante ยังไม่มีดาบเลยนะ ในภาค3มันก็มีแล้วนะ ที่กูเล่นน่ะ ไอPS2อ่ะ จำไม่ผิดแต่มันก็มีแล้วนะ
ครั้งสุดท้ายที่เจอเขา เขาบอกฉันว่าจะทำงานบังหน้าให้กระต่ายพูดได้แต่ฉันก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับคำพูดของไอ้ขี้เมาช่อตอแหลหรอก
กวน
แต่เขาอาจจะไม่
บอก vergil อยู่ข้างหลังเนาะ vergil อยู่เบื้องหลังเชื่อกูวะ
หมายความว่ากระต่ายขาวจะลง
vergil อยู่เบื้องหลัง
ที่นิวยอร์ก
สายงานของผมมันเป็น
ว่า fan art โฟลินน่าจะไปวาดไอ้นี่แน่ๆเลยเชื่อกูไหม
กลุ่มหนึ่งในฝั่งตะวันตกที่เขา
ว่า fan art โฟลินน่าจะเอานี่ไปวาดแน่ๆเลยเชื่อกูไหม
เรียกร้องความสนใจอย่างมาก
ไม่รู้ชื่อมันด้วยซ้ำอ่ะ
ปัญหาอะไรกับใคร
เป็นเด็กชื่อ dante พอเด็กน้อย
dante
แม่กับพี่ชายฝาแฝดถูกปีศาจฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเรื่องราวก็ประมาณ
มันบ่ตายปากกาแล้วมันบ่ตายบัก vergil น่ะมัน I am the Storm อยู่
เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นนักล่า
เป็นพี่น้องกันมา
เอาพี่น้องกัน
แฝดเลยแฝดพี่ชาย
แฝด
น้องชาย
มันเป็นแฝดเว้ยแต่มึงกูรู้เนี่ยมึงคงคิดว่าทำไมหน้าตาไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันพยายามทำตัวให้ไม่เหมือนกันไง มึงลองให้บัก dante ไว้ผมยาวแล้วมัดผมแบบเหมือนไอ้มึงเปิดเป้ยผมอ่ะแม่ง vergil เลยเว้ย
กระต่ายสนใจในตัวเขา
เออ
ทำไม
คือ
เขียนไว้ว่า เขาเบื่อ
เขาเบื่ออย่างเงี้ย ของพี่นั้นมาซะ โอ้ยแต่ dante มีแค่ปืน นี่แกใช้ Gunslinger หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม Gunslinger โอ้แสดงว่า มันก่อนของโคตรก่อนของโคตรก่อนก่อนก่อนแน่ๆ
ยังไม่รู้
แน่ๆดาบก็ไม่มีพี่ก็ไม่รู้น่าจะ ก่อนมากเลยแหละก่อนภาค3อีกมั้งนี่แบบเนี้ย น่าจะก่อนภาค3คิดว่านะกูก็ไม่ชัวร์จะได้อ่ะ แต่สมมุติถ้าเขาจะมีแผนทำหลายซีซั่นใช่ไหมก็ รอดูไปถึงซีซั่น3ได้เลย สนุกแน่นอน เจ็ดเค ไอสัตว์ แค่นี้กูก็รู้สึกสนุกกว่าซูโร่แล้วเนี่ย อ๋อ
แกนี่ดูพยายามขโมยจี้ของฉันน่าดูเลย
เป็นปีศาจกระจอกกระจอกอย่างนั้นเนี่ย
เหตุผลอะไร
มันเป็นเรื่องที่น่าตลกมากตรงที่ฉันเปลี่ยนร่างได้แต่แกกลับไม่รู้ว่าที่จริงแล้วตัวเองเป็นใคร
อ้าว กระสุนเบิร์ดกระสุนหมดแนะนำบอกกระสุน มันเป็นปืนเวทมนต์เนี่ย มันใช้กระสุนเวทมนต์นะ
มานาหมดแล้วเปล่า
มันอาจ
ไม่ใช่
มันบอกแม่นมันบอกแม่นดีเสือธรรมดาวะ
อ๋อปืนพัง
มันกำปืนจนแตก
รอดเลย
อ๋อว่าอยู่เพราะว่าปืนมันอ่ะมันเป็นกระสุนเวทมนต์นะที่มันยิงอ่ะ
ผมเคยได้ยินข่าวลือ
เหี้ย
มันไม่ใช่แบบ reload นะ
ปีศาจที่ทรงพลังเกินไปจนข้ามมายังโลก
อืม
ถ้างี้ต้องไปหาโอ้ยไม่ยังไม่มี
ของเราไม่ได้ดังนั้นพวกมันจึงเรียนรู้วิธีการส่งต่อจิตสำนึกมายังโลกนี้และสิงสู่สิ่งของแบบ poltergeist ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่กระต่ายขาวมันทำอยู่สิงจิตเข้าของเล่นเด็ก
แต่ว่า dante ถ้ามันคือ devilmaycry จริง มันต้องมีหลายอาวุธ มันต้องมีหลายสาย
อันนี้น่าจะ
จากสิ่งที่ผมสัมผัสได้มันดูเหมือนจะเป็นมากกว่า
ยุค แรกๆเลยมั้ง
ยุคแรกๆก็ต้องมีหลายอาวุธ
ชาวนรก ฉันไม่ได้ถามเดี๋ยวผมรู้แค่นี้แหละถ้าอยากจะรู้ที่อยู่ของ
ทุกภาค dante มันต้องมีหลายอาวุธ
แต่จะไม่มีตังค์เหรอ
หมอนั่นผมช่วยไม่ได้นะผมเคยเจอแค่ครั้งเดียวเอง
ไม่ dante ไม่ได้ซื้อ
เรารู้ที่อยู่ของเขาแล้ว
สิ่งที่ dante จะทำนะ
กระต่ายตัวเท่าคนหลบความสงสัยได้ในน้ำลึก
ดันเต้ คือมันจะสู้กับทุกๆบอสเว้ยแล้วบอสจะกลายเป็นอาวุธมันฆ่าบอสบอสกลายเป็นอาวุธฆ่าบอสบอสกลาย
รวมถึงเขาวงกตแห่งก่อนด้วย
ว่ายังไงนะ
เป็นอาวุธมัน นึกไหมมันไม่ได้ซื้อเอา
จะบอกว่า คุณส่งทีมงานไล่ตามเขาไปเหรอ ผมเดาเลยว่า ไม่มีใครรอดแน่นอน
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ว่ายังไงนะ จะบอกว่า
อันนั้นคือปีศาจบอสแน่เลยเอาดูหน่อยนะเมื่อกี้
คุณส่งทีมงานไล่ตามเขาไปเหรอ ผมเดาเลยว่า
ฟูลี่กันเป็นบอสบ่
ไม่มีใคร
เอาจริงไหมไอเนี่ยคุณไอเนี่ยไอเฮียเนี่ย มันถ้ามันเป็นทหารขี่ม้ามันจะชื่อ เฮียอะไรวะ มันจะเป็นหน่วยรบของนรกอะไรสักอย่างอ่ะมันจะขี่ม้าเว้ยใช้ดาบอะไรสักอย่างเลยชุดเกราะสีเงินจำไม่ได้ละ
ปกป้องมนุษยชาติด้วยการใช้เวทมนต์สร้างสงครามระหว่างโลกสองใบ
เจ็ดเค
ว่ากันตามตรง
สปาร์ดา
มันคือพลังของดาบเล่มนั้นที่ทำให้เขาทำแบบนี้ได้รวมถึงพลังของจี้เวทมนต์ด้วยจากนั้นเขาก็แบ่งออกเป็นสองชิ้นให้ตามหาเจอได้ยาก
อันเนี้ย ดาบในภาค 5ถ้าจำไม่ผิด มันจะเอาดาบของสปาร์ดาเนี่ยผสมกับดาบ dante กลายเป็นดาบอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยยังกับเรื่องเล่าบ้าๆของพวกมิเลเนียม
ดีไซน์ดาบกับ dante มันเลยแทบไม่เหมือนกันสักภาคไง
นั่นแหละใช่เลยดูนี่ดูที่ดาบเล่ม
อืม
ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นดาบที่ dante ใช้ในภาค5นะสปาร์ดา
นี้สิ ท่านเห็นช่องว่างตรงด้ามไหมมันถูกทำมาให้ใส่บางอย่างแล้วก็มันจะหยุดส่งสัญญาณและไม่มีการปิดกั้นอีกต่อไปไม่มีสงครามโลกทั้งสองจะเปิดรับซึ่งกันและกันอย่างไร้ขีดจำกัดไปถึงโลก
เดาได้ใช่ไหมพวกมึง นั่น เนี่ยเดาได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย เปิดประตูโลก
มันแน่นอนอยู่แล้วอะ
มันแดนบอลอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ท่านต้องรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
มันคือประตูเปิดนรกนี่แหละ
ปีศาจที่ทำให้ปีศาจ
เออ
แต่ว่า
อื่นๆต้องตื่นขึ้นมาด้วยความกลัวและมาที่ประตูของเรา
ยามาโตะทำได้นะ
เราจะใช้ทุกอย่างที่เรามี
เอ vergil สามารถผ่านมิติข้ามใช่ไหมในเกมอ่ะ
ใช่ถ้าจะไม่ผิดปกติ
มันจะไม่ได้มีแค่เขา
อืม
บักยามาดาบมันทำได้เลย
คนเดียว แต่ทั้งโลกจะเต็มไปด้วยปีศาจและ
อันนี้กูไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าแบบไหนอะไรยังไง
อาจ
อารยธรรมของเราก็จะถูกครอบง
อาจจะผ่าได้แค่เล็กๆหรือเปล่า
ไม่นะ
ำมันจะต้องไม่เกิดขึ้น
ก็ภาค5ที่เกิดเรื่องก็เพราะแม่งอ่ะ
นั่นคือเป้าหมายของดาร์คคอม
<laughs>
<laughs>
นี่คือหน้าที่ของพวกเรา การเป็นแนวป้องกันสุดท้ายในการต่อกรกับนรกใช่
ยังลืมหมดแล้วเนื้อเรื่อง
มันคือหน้าที่
เอาจริงอ่ะ
นานโพด
ของพวกเรามันต้องพยายามเปิดรอยแยกแปลว่า
กูเล่นเกมเนี้ยกูไม่สนเนื้อเรื่องกูเลยดูไม่ค่อยรู้เรื่องเอาจริงใครเล่นเกมนี้แล้วสนเนื้อเรื่องมั้งกูถามจริง
จำเป็นต้องมีจี้ทั้งสองซีกแน่ เขามีซีกหนึ่งแล้ว dante
dante เฮ้ยไมเคิลแจ็คสัน ไอ้เหี้ยไมเคิลแจ็คสันเลยเชีย ต้องขอบคุณภาค5นะกูบอกเลย โคตรเท่ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย dante นี่มัน dante จริงๆอุ้ย อะไรเนี่ย ดีไซน์เรียกกันหมดเมื่อกี้ แม่งเอ้ยโคตรเท่เชี่ย เออไว้ท่านี้เลย
ท่านี้เลย
เชี่ยเอ้ยเจ็บ dante เป็นคนอย่างนี้แหละ ขนาดแก่แล้วก็ยังเป็นประมาณนี้นะ
อืม
กูเลยชอบมันนะ แต่พี่มันอะฮากว่า พี่มันนั่งเก้าอี้เลย <laughs> เอ้ยน้อง vergil พี่หรือน้องวะ vergil เป็นน้องปะวะพี่ใช่
พี่
ไม่จิ้มเป็นพี่
ไหม vergil พี่ใช่ไหม
พี่ชาย
แต่พี่มันอะฮากว่า พี่มันอะ <laughs> พี่มันกวนตีนเว้ย จบแล้วก็สนุกดีนะ แต่กูว่าเดี๋ยวมันจะต้องมันขึ้นอ่ะ
เออ
อืม
มันเป็น dante ยังไงแล้วภาพสวยยังไงเราก็ต้องดูอยู่แล้ว
ภาพสวยด้วย
แต่พูดตรงๆแล้วเรื่องอะไรกูไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เว้ยที่กูพูดคือเท่าที่กูรู้ก็คือว่าดาบมันอะ ในเล่มนี้คือดาบมันเลยเล่มนี้ดาบมันดีไซน์แม่งเปลี่ยนแทบทุกภาคเลยดีไซน์เปลี่ยนจนกูงงว่าอันนี้ดาบมึงเหรอทำไมมันเปลี่ยนไปนึกออกไหมก็แบบว่ามันมีดาบอันนี้ใช่ไหม
ที่เป็นกะโหลก
แล้วแบบว่ามันมีดาบของสปาร์ด้ามาได้กูจำไม่ได้แล้วแล้วมันก็เอาดาบสปาร์ด้าตอนแรกมันใช้ดาบสปาร์ด้านะดาบนี้มันแตกเว้ยอันนี้ดาบเนี้ย ตอนแรกกับดาบ dante นี่มันแตกในภาค5ใช่ไหม ปั๊บมันก็ไปใช้ดาบสปาร์ด้า ใช้เสร็จปุ๊บไอ้ด้ามดาบผสมกับดาบสปาร์ด้าก็เป็นดาบอีกเล่มหนึ่งอีกทีนี้เอ้ากูงงอีกดาบอะไรของมึงอีกเอามาดาบมันเยอะ
อืม
อาวุธมันก็เยอะแต่ปืนคู่นี้น่าจะ
เทคโนโลยีปีศาจไหม
เออ
เป็นปืนนี้นะมันชื่ออะไรนะอีโบนี่กับไอวอรี่มั้งเฮ้ยยังไม่ใช่เลยนี่ ปืนนี้ยังไม่ใช่อีโบนี่เลยปะอีโบนี่กับไอวอรี่ปะจำชื่อปืนไม่ได้อะ มันจะมีปืนคู่กายมันไม่รู้ว่าใช่บอกนี้หรือเปล่านะแต่มันกำแจกไปแล้วมั้งใช่ไหมมันอาจจะไปเปลี่ยนปะอันนี้ไม่รู้อ่ะ
อ่าเออเออมันกำแตกไปแล้ว
อันนี้ไม่รู้ แต่ปืนคู่นี่แหละ แต่แม่งมันมีแค่ปืนเองเหรอวะตอนเนี้ย
เรื่องเก่า
ช่องวัยรุ่นสร้างตัวนะ
แล้วก็ ช่วงวัยรุ่นสร้างตัว
อย่างไร้
กูตกใจเลยเพราะว่ากระสุนมันหมด dante ไม่เคยกระสุนหมดไอ้เหี้ยแม่งมันยิงเป็นเวทมนต์กูอ๋อมันบีบแตกไอ้สัตว์ แรงมันเยอะนะ อีกอย่างหนึ่ง
เออ
มันแทบจะเป็นอมตะเลยนะเว้ยพวกมึง ไอ้พวกเนี้ยลูก
อืม
มันมีเหมือน
ปีศาจเนี่ย
healing factor ในตัว
มันไม่ตายเลยเว้ยโดนแทงอะไรมันก็ไม่ตายกูเลยว่า มันจะตายได้ยังไงเนี่ยไหมเราไม่รู้มันจะแพ้หรืออะไรได้ยังไง บัก dante เนี่ย บัก vergil ก็เหมือนกัน บักหา vergil มันไม่
อืม
โอ้ย spoil มันเป็นบทตายอยู่แล้วเขาเห็นกันทุกภาคไอ้เหี้ยรู้ไหม แม่งเขาเห็นมันทุกภาคอ่ะมันไม่ตายอยู่แล้วเว้ย แต่ประเด็นคือบักเวอร์จิลเนี่ย
หนังเหนียวอยู่ สติดอ่ะ
มันไม่ใช่คนดีขนาดนะเว้ยแทนบัก vergil อะพูดตรงๆมันไม่ได้ดี คือมันเป็นคนดีที่หลงผิดอะ มันได้เล่าละเอียดไหมว่าตอนที่มันตายเป็นไงมันเล่าไหมถ้ามันเล่าเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
ในเมสใช่ไหม
เออ
ในเมสมันพอรู้อยู่ว่าทำไม vergil มันเป็นอย่างนั้น
เหรอ อ๋อมันเล่าอยู่ใช่ไหม
เออ
ใช่ที่เหมือนกูจะพูดไหมก็ที่แบบว่า
เออ
แม่มันอะเข้าไปช่วย dante ออกมาก่อน
อ่า
แต่ว่าแม่มันอะจะเข้าไปช่วย vergil เหมือนกันแต่ว่าตายแม่มันตาย
อ่าอ่า
vergil มันเลยคิดว่า <laughs> แม่ไม่รักกูแม่ไม่รักกูใช่ไหมอย่างนั้นไหม
เออใช่เลย
จะเป็นอย่างนั้นแหละมันน้อยใจ แกน้อยใจแล้ว
เออ
dante มันก็บอกว่าแม่มึงอาจจะเข้าไปช่วยเหมือนกันนะรู้เปล่าเผื่อรู้แล้วจะรู้สึกดีขึ้นเหรอ vergil บอกเหรอ คือ vergil อ่ะ มันไม่ได้ฮาจากมีม
มันเป็นเด็กใจแตก
มันเป็นเด็กใจแตกมันไม่ได้ฮาจากมีมอย่างเดียวนะ
เออ
อืม
คือ มันฮาด้วยความเท่ของมันจะพูดไงดีวะคือมัน
<chuckles>
act แบบ มัน act อะแล้วน้องมันกวนตีนมึงนึกออกไหมมันเลยฮาตรงนั้นเว้ยกูเลยอยากเห็นมากเลยว่ามันจะเป็นไงมันขึมเนี่ยมันขึมแต่ว่า
เออ เนี่ยมันขึม เออ
มันกวนตีนอะ <laughs> กูเลยอยากจะเห็นอุ้ยตอนแรกกูแบบเสียดายมากเลยนะตอนที่มันเปิดเพลง I Am the Storm มากูแบบ
เออโคตรเท่อะ
เสียใจเลยมันเป็น กู
ยังไม่
<chuckles>
เสียใจเลยอะ
มีท่อนร้องยังไม่มีท่อนร้องตัวจริงมาน่าจะมีท่อนร้องดูทรงแล้ว
อยู่นี่แล้วไง
แต่เรารู้เสียงพากย์กันนะถ้า vergil พากย์จริง
เดี๋ยวมาตัวไม่มีตอนนี้เฮีย
ไม่มียามาโตะ
เรามาครั้งแรกก็หาดาบไปมันเอาดาบไปไหนเนาะใช่ใชู่
แล้วกไม่รู้นะว่า เมโจเป็นยังไงแต่ว่าถ้ามันเป็นในเกมใช่ไหม dante มันจะมีอาวุธเยอะ เหมือนไอ้เซเบรัสใช่ไหมเวลามันฆ่าเซเบรัสได้มันก็จะแบบว่ามาเป็นอาวุธให้กูไหมอะไรอย่างนั้นน่ะเซเบรัสก็จะเป็นกระบองสามท่อนให้มัน ถูกไหมถ้าไปฆ่าอีก
อ่า
อื
ตัวหนึ่งเป็นตัวคู่ก็จะเป็นดาบคู่ให้มันบางทีก็ได้ปืนลูกซองมา
ม
จริงๆ dante จะเป็นปืนลูกซองเลยนะปืน
เนี่ยอาวุธมีชีวิตป่ะ
อาวุธ
อาวุธมันหลากหลายอยู่อะรถมอไซค์แม่งก็เอามาใช้
ใช่
<chuckles>
มันขี้เกียจมากเลยนะ
มอไซค์แม่งก็ใช้
มันใช้มอไซค์แต่ว่าภาค
เออ
อืม
สามอ่ะมันมีอันนึงที่กูชอบคือดาบคู่ มันอ่ะมันไปชนะบอสคู่มาตัวหนึ่งใช่ไหมในหน้าตาคล้ายๆไอ้เฮียนี่
อ่า
แต่คิดว่าไม่ใช่ มันจะเป็นไอ้ตัวเงาๆอีกตัวหนึ่งทางขวา มันหัวล้านๆเหมือนกันมันจะเป็นแบบไฟกับน้ำแข็งมั้ง มันพอมันชนะปุ๊บดาบมันบอกว่าขอเอากูไปด้วยได้ไหม
หัวละลาย
งงไหมนานนะกูจำไม่ได้แล้วไม่รู้นะเอากูไปด้วยไหม
อ่า
dante ก็บอกได้แต่มึงหุบปากกูไม่ชอบคนที่พูดมากกว่าตัวเองเข้าใจไหม ดาบก็
อ๋อ
เงียบแต่ว่าเวลา dante เปิด ulti ด้วยดาบคู่มันจะพูดนะมันจะแอบพูดอยู่ อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความกวนตีนอย่างนั้นอาวุธมันอะ แล้วก็ที่กู
เออ
อยากรู้ก็คือว่า dante ได้ใช้ Royal Guard ไหม
แล้วอากาศได้คือแฮร์รี่เหรอหรืออะไร
มันคือ dante เนี่ย gameplay ของ dante ใช่ไหมมันจะไม่เหมือนเนโรเนโรมันจะเปลี่ยนแขนได้ใช่ไหมเนโรจะเปลี่ยนแขนได้
เออ
vergil นี่เอาจริงมันเป็น DLC ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเท่อยู่แต่บาง dante เนี่ยความสามารถของมันคืออาวุธมันจะเยอะ แล้วก็ มันจะสามารถเปลี่ยนเป็นอันนั้นได้อะแบบมันจะมีทางซ้ายล่างอะไอ้เกรดสี่อันอะ อันนึงเป็น Royal Guard Sword Master Gunslinger แล้วก็อะไรอีกสักอันหนึ่งอะรู้ไหมถ้าเป็น
อืม
Gunslinger กูเลยบอกว่าตอนนี้มันใช้ Gunslinger หรือเปล่า เพราะว่า Gunslinger มันจะเน้นใช้ปืนเว้ยปืนปกติจะยิงธรรมดาใช่ไหม
อื ม
แต่พออยู่ในโหมด
อ่า
Gunslinger มันจะยิงแบบโคตรเท่เลยมันจะโดดยิงมันจะตีลังกายิงถ้ามันเอาลูกซองใช่ไหมมันจะเอาลูกซองควงเหมือนนันชาคูอะปั๊บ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 แล้วก็ยิงทุกคนน่ะ นั่นคือ Gunslinger นึกออกไหม
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเป็น Royal Guard ใช่ไหมมันจะทำท่าแจ๊หี มันจะทำท่าแจ๊หีเว้ยแบบแจ๊แล้วมัน
ไอ้เหี้ย
แล้วมันจะแพ้
ถ้าใจหี
แล้วมันจะ parry มันจะเน้น parry แล้วก็สวน ถูกไหม Royal Guard จะใช้ยากเวลาสู้
ที่มันจะแบบว่ามันจะตั้งท่าเหมือนบรูซลีแล้วปัดปัดปัดป่ะ
ได้มันจะตั้งท่าจริงๆอ่ะภาคสามก็มีมั้งใช่ภาคสามก็มี
เออท่ามันจะจีนๆหน่อยแล้วมันจะปัดปัดใช่ไหม
ใช่ส่วน Sword Master ก็จะเป็น combo ได้มากขึ้นไม่แน่ใจใช่ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจ เออไม่แน่ใจมันอาจจะมีแต่ว่ากูไม่สังเกตเพราะ combat มันเร็วมากเฮียในเมีย
เหรอเอาง่ายถ้ามันตั้งท่าจีนอ่ะซอสมัน
เออ
Royal Guard ถูกไหม
เออ
มันเป็นเกมอ่ะเนอกกับการ์ตูนก็ ก็แค่อยากเห็นเฉยๆดีแล้วดีแล้วที่เขาไม่ทำเหมือน DMC แต่เป็นกูนะกูจะทำมารอนะเว้ยแบบว่าตัดผมเกรียนอะไรอย่างเงี้ยเป็นกูนะ
<laughs>
กู
ได้ฝันไงผมเกรียน
ในฝันผมเกรียนอะไรอย่างเงี้ยกูจะชอบมากเลยเกรียนไม่พอย้อมสีผมใหม่ด้วยแม่งโคตรเหี้ยเลย ส้นตีนอ่ะ
<chuckles>
แต่อย่างว่าแหละในเรื่องกูรู้เท่านี้แหละเพื่อนกูไม่สามารถเอาอะไรมาบอกพวกมึงได้เพราะว่ากูเล่นตอน
เออ
PS2 กับ ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องครับไม่รู้หรอกมายิงคอมโบ
แต่ต้องดูเยอะกว่านี้อาจจะอออยู่มั้งกูว่า
เหรอ
เออคิดว่ามันน่าจะออหลายอย่างอยู่
แต่ว่าในเกมไม่มีลอบิงเกอร์อย่างงี้ไม่มีพวกนี้ไม่มีลอบิงเกอร์พวกนี้ไม่มี
ไอ้เหี้ยคนละยุคคนละสมัยเลยอาวุธมึงกับไอ้ตัวที่แบบบุกเข้ามาเนี่ย
ไม่ต้องนับถึงไอ้กระต่ายนะ
ตอนแรกกูดูกูนึกว่า
นับไปเนี่ย
หลุดมาจากไหน
ว่าอยู่ ไอ้เหี้ยไม่น่าประเทศอังกฤษแม่งเลยโดนขโมยของง่ายเยี่ยมดูคนเฝ้าดิ
แต่หลักๆคือในนี้เหมือนไม่จะเก็บดาบ Sword of Sparda ไว้
เหรออันนี้ดาบเล่มเนี้ยกูไม่รู้มันคือดาบของสปาร์ด้าเลยเหรอ
เนี่ย มันบอกฟอร์เอ็ดไงแต่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่า Sword of Sparda เหมือนกันไหม
คือ Sword of Sparda จะเป็นไอ้เล่มนั้นน่ะที่มันมีคมเดียวเหมือนดาบอิจิโกะอันนั้นน่ะดาบสปาร์ด้าเลยอันนี้เป็นดาบลูกไม่รู้
อืม
หรือว่า dante มันเอาดาบนี้ไปดัดแปลงเป็นของมันกูก็ไม่รู้ ถูกไหม
อ๋ออ๋อเออเดี๋ยวมันต้องรอดูเรื่อยๆก่อน
อย่าง อย่างว่าบัก dante ดาบมันเปลี่ยนบ่อยมึงต้องดูจริงๆดาบมันเปลี่ยนบ่อยมาก อ่ะนี่เนี่ย
เอ๊ะอนิเมะในเมะมันบอกนะว่าทำไมดาบเป็นบ่อย
เฮ้ย เฮ้ยนี่
เฉลยให้นะ
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม มึงจำเล่มที่กูบอก
ไอ้ดาบซ้ายมือใช่ไหม
ไม่
ซ้ายมือกับขวามือใช่ไหม
ใช่มึงจำได้ไหมไอ้ดาบคู่ที่กูบอกอ่ะสองเล่มนี้เลยไอ้ยักษ์คู่อ่ะไอ้ที่มันแบบว่า
เออเออ เออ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 
โอ้ยเอ้ยเริ่มน่าสนใจละ
รอดูรอดูรอดูอันนี้รอดูเลย
เนี่ยดาบคู่ที่ว่าถึงอันนี้
ดับกัดปะนะ
ไม่ใช่อันนี้
ดาบไฟข้างหนึ่งอะ
dante ไม่ได้ว่าเคยใช้ไหมไม่ชัวร์แต่อันเนี้ยใช่เลยของบักยักษ์ไฟกับยักษ์ไฟกับน้ำแข็ง
<chuckles>
ไฟกับน้ำแข็งไหมหรือไฟกับลม
ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ว่ามันมียันดาบเนโรอย่างงี้คือไอ้เหี้ยมันจะทำยาวถึงรุ่นลูกเลยเหรอ
ว่าถ้าได้รายได้ดีก็ทำ
หรือแม่งใส่มาแค่กิมมิคเฉยๆวะ
ของเนโรนี่คือการเบสใช่ปะ
ไม่เฮ้ยคือดาบอ่ะไม่มันเป็นดาบ
ไม่มันเป็น ดาบเด็กนั้น
เด็กแว้นมัน
ตัวดาบมันเป็นกันเบสใช่ไหมไม่ใช่เด็กแว้นเหรอ
ไม่
ไม่
ดาบมัน
มันแค่คล้ายๆเฉยแต่ว่ามันจะแบบบิดได้มันมอ
อ๋อ
เนี่ยมึงเห็นไหมอันนี้แฮนด์มันสามารถบิดเพื่อเพิ่มพลังไฟถ้าบิดถ้าในเกมนะถ้าในเกมถ้ามันบิดถูกจังหวะมันจะแรงกว่าปกติปั๊บปั๊บปั๊บบิดแบบบิดได้เกียร์ไว
ไซค์แค่นั้นแหละ
อ๋อ อ่า
skill check ไอ้เหี้ย
แต่เนโรปืนแรง
ใช่ดาบเด็กแว้นดีอ่ะ
เนโรปืนแรง ปืนเนโรไอ้แมกนัมระเบิดมันอะแรง
อืม
dante ปืนเยอะ vergil ไม่ใช้ปืน vergil ใช้ไอ้ อันนั้นยืนแล้วมันจะ
ใช้อ่ะจันเมนคัต
แล้วก็ยิงกันไป
เออ ที่มันเสียงมันตดอ่ะ
มีดาบสางหูด้วย
มันไม่ใช้นะ dante ไม่ใช้ dante ไม่ใช้ดาบช้างหู
ดาบช้างโอ้โห
dante ไม่เคยใช้ dante ไม่เคยใช้ไม่น่าใช้ dante ใช้หรอกถ้าจะอย่างนั้นนะไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย ไปค่อยว่ากันแล้วกันสนุกอยู่เดี๋ยวค่อยไปดูต่อแล้วกัน